ประเทศไทยเจริญเท่าประเทศลาวไหม ประเทศลาวมีทั้งรถไฟความเร็วสูง รถไฟทางด่วน ยังไม่รวมบิ๊กซี เซเว่นอีกนะ ประเทศไทยเจริญได้ครึ่งประเทศลาวไหม
ยูทูบเบอร์ฝั่งลาวครับ ตอบคอมเมนต์นะครับ หรือว่านะครับ ตอบคอมเมนต์คนลาวนะครับ ที่มาคอมเมนต์นะครับ ในช่องของแกนะครับผม นี่คือยูทูบเบอร์ฝั่งลาวนะครับ ที่ทำงานที่ไทยนะครับ โดนคนลาวนะครับ ถามเนาะ เหมือนถามว่าฝั่งไทยนะครับ เจริญเท่าฝั่งลาวหรือยังนะครับ ตอนนี้ฝั่งลาวมีทั้งเซเว่น มีทั้งบิ๊กซี มีทั้งทางด่วนนะครับ มีทั้งรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับ หนุ่มคนนี้นะครับ เป็นแรงงานที่อยู่ในไทยนะครับ ก็ไปถ่ายถนนหนทางพี่น้องครับ สายรีวิวนะครับ ประเทศไทยนะครับ หลายๆ คนอาจจะรู้แกนะ นี่คือบ่าวบอมบ้านนานะครับ อาจจะเห็นนะครับพี่น้องนะ ไปถ่ายเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับ ก็เหมือนมีคนลาวมาแซะนะครับ มาแซะหนุ่มคนนี้นะครับ มาหนุ่มบอมบ้านนานี่นะครับนะ มาแซะเขานะครับ เขาก็แบบออกมาตอบนะครับ มีคลิปเต็มนะครับ ในช่องบ่าวบอมบ้านนาเนาะ เขาตอบคอมเมนต์นะครับ แต่ผมอยากมาพูดนะครับ คนที่คอมเมนต์นะ คือแบบเหมือนออกมาจากถ้ำหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าประเทศไทยนี่มีเซเว่นกี่สาขานะครับ ไม่รู้ว่ารถไฟนะครับ มีกี่สายนะครับ ทางด่วนไทยมีกี่เส้นนะครับ โอ้ หลากหลายนะครับพี่น้องครับ คือที่คนที่คอมเมนต์นะเหมือนเขากำลังเห่อนะครับ เห่อของใหม่นะ คือเหมือนฝั่งลาวเนาะ ก็มีทั้งเซเว่นนะครับ มีทั้งบิ๊กซี มีทั้งทางด่วน มีทั้งรถไฟนะครับ เหมือนแบบก็กำลังเห่อนะครับ ของใหม่กัน คือเซเว่นฝั่งลาวนะ ตอนนี้มีประมาณ น่าจะประมาณ 4-5 สาขาแล้วนะครับ ตอนนี้เนาะ คือปากเซนะครับ มี 1 สาขา แล้วก็นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ มี 2 สาขา สะหวันนะเขตมี 1 สาขา หลวงพระบางมี 1 สาขานะครับ ประมาณ 5 สาขา ตอนนี้ในลาวนะครับ คนลาวก็เห่อกันนะครับ ว่าตอนนี้มีทั้งเซเว่น มีทั้งรถไฟนะครับ มีทั้งบิ๊กซี แต่ที่รู้ๆ กันนะครับ ว่าเจ้าของเซเว่นนั้นคือใครนะครับ โป๊ะแตกนะครับนะ เจ้าของเซเว่นนะครับ คือนะครับ เจ้าสัวนะครับผม เป็นคนไทยนั่นเองนะครับเนาะ มีทั้งบิ๊กซีนะครับ มีทั้งคือ CPALL นะครับ เป็นของเจ้าสัวทั้งหมดนะครับ คือเรื่องของเซเว่น เรื่องของบิ๊กซีเนี่ยคนไทยไม่ต้องถามนะครับ เขารู้กันดีนะครับว่าประเทศไทยมีกี่สาขานะครับผม คือพูดง่ายๆ ก็คนลาวนะครับ เหมือนเขา คนที่คอมเมนต์นะ เหมือนเขาแบบออกมาจากถ้ำหรือเปล่านะครับ ไม่รู้หรอกว่าเซเว่นฝั่งไทยนะเป็นคนไทยนะครับ เป็นเจ้าของกิจการนะครับ คือ CPALL นะครับ เป็นธุรกิจหรือว่านักธุรกิจนะครับ คือหลายๆ ประเทศนะครับ CPALL ก็ไปเปิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของไต้หวันนะครับ ฝั่งของยุโรปต่างๆ นะครับ จะมีเซเว่นหมดเลยนะครับ โอ้โห ถามว่าประเทศไทยมีเซเว่นหรือยังนะครับ มีบิ๊กซีหรือยัง ก็เหมือนที่เห็นกันนะครับ ช่วงแรกๆ เนาะ คือเซเว่นเปิดที่ปากเซ โอ้โห คนแน่นมากครับ คนแน่นแบบ หลังจากนั้นมาก็เริ่มเบาบางนะครับ เบาบางลง แล้วก็มีเกิดสาขาใหม่นะครับ จะเฮอของใหม่กัน นี่ครับผม เขาคนที่คอมเมนต์นะครับเนาะ คนที่คอมเมนต์ในช่องบ่าวบอมบ้านนานะครับ อยากให้เห็นนะครับพี่น้องครับ เนี่ย ว่าเซเว่นประเทศไทยเนี่ยมีกี่สาขานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ธุรกิจเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ เจ้าสัวมั่งคั่งแค่ไหนนะครับ นี่ครับ อันนี้คือปี 61 นะครับ จะมี 10,988 สาขา และปี 62 มี 11,712 นะครับ ปี 63 12,432 สาขา ปี 64 นะครับ มี 13,134 สาขานะครับ ปี 65 13,838 สาขานะครับ นี่ครับผม คือรายได้นี่ โอ้โห ไม่อยากพรรณนานะครับเนาะ คือกำไรนี่ล้านบาทเนาะ คือ โอ้โห มหาศาลครับ นักธุรกิจเขารู้ดีนะครับว่าเซเว่นนี้มหาอำนาจแค่ไหนนะครับ ในการไปเปิดต่างๆ นะครับ คือเซเว่นอีเลฟเว่นไทยนะครับ สาขามากที่สุดนะครับ อันดับ 3 ของโลกนะครับ 1 นะครับผม เนี่ย ญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่น 20,000 นะครับ 1,032 ขออภัยครับ ญี่ปุ่นนี้ 21,323 สาขานะครับ แล้วก็เกาหลีนะครับ 14,179 สาขานะครับ ประเทศไทยนะครับ 13,838 สาขา อันนี้น่าจะเป็นตัวเลขเก่าหรือเปล่านะครับนะ ตัวเลขใหม่ผมไม่รู้ว่าอัปเดตใหม่หรือเปล่านะครับ และสหรัฐนะครับ 12,854 สาขา แล้วก็ไต้หวันนะครับ 6,683 สาขา ประเทศจีนนะครับ ก็มีเซเว่นนะครับเนี่ย 4,450 สาขานะครับ แล้วก็ฟิลิปปินส์ 3,400 สาขานะครับ แล้วก็มาเลเซียนะครับ 2,472 สาขานะครับ เม็กซิโกครับพี่น้องครับ 1,886 สาขานะครับ แล้วก็แคนาดานะครับ 606 สาขานั่นเองครับ นี่คือโหนะครับ โกอินเตอร์ถึงยุโรปหรือว่าต่างประเทศนะครับนะ คือแคนาดานี่คนไทยจะไปทำงานเยอะนะครับ ประเทศไทยเนาะ จะไปทำงานที่แคนาดาเยอะนะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นก็เยอะ คือมีผมรู้จักพี่คนไทยคนหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเขาเคยไปทำงานอยู่ที่แคนาดา เขาบอกว่าเขาคิดถึงอาหารไทย เขาจะเข้าเซเว่นทันทีนะครับนะ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศอาหารไทยไม่ค่อยมีนะครับ เรื่องของอาหารไทยต่างๆ เขาว่าเขาหิว หรือว่าคิดถึงอาหารไทยเขาจะเข้าเซเว่นทันทีนะครับ นี่ครับผม นี่แหละหนุ่มลาวที่คอมเมนต์นะครับนะ ว่าประเทศไทยมีเซเว่นหรือยังนะครับ มีทางด่วนรถไฟหรือยังนะครับผม ผมอยากให้ดูว่าเนี่ยครับ ประเทศไทยนะมีหมดแล้วนะครับนะสิ่งที่คนลาวเรามีนะประเทศไทยเขามีมาตั้งแต่นะครับหลายร้อยปีมาแล้วนะครับนะคือเรื่องของรถไฟนะครับเรื่องของทางด่วนนะอันนี้อยากฝากถึงคนลาวที่คอมเมนต์นะครับเนาะ หนุ่มหมอมันนาเขาก็มาตอบนะครับแต่อยู่ในช่องของเขาเนาะเขาก็ถ่ายเซเว่นของเขานั่นแหละ คือเรื่องของนะครับ รถไฟทางด่วนนะครับบ้านเราเนาะ ก็มีแต่รถไฟลาวจีนนะครับพี่น้องครับที่ อยู่ในลาวเนาะตอนนี้ถ้าให้เทียบเรื่องของประเทศไทยคือโอ้โหรถไฟประเทศไทยมีทั้ง MRT นะครับมีทั้ง BTS มีทั้ง รถไฟนะครับไร้คนขับนะครับอ่ะอันนี้คือแบบถ้าเทียบนะครับเรื่องของรถไฟเขาก็ล้ำสมัยกว่าเรานะครับในการพัฒนาต่างๆ ก็อยากให้คนลาวได้เห็นนะครับว่า ประเทศไทยนะเซเว่นนะเขามีแบบทุกซอกทุกมุมนะครับมีทุกซอย คุณจะไปที่ไหนนะครับกลางค่ำกลางคืนนี่มีหมดแล้วนะครับนะคนลาวเราควรตาสว่างให้แล้วนะครับคนที่คอมเมนต์นะเขาอาจกำลังตื่นหรือเปล่านะครับอาจกำลังอยู่ในถ้ำหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเพราะว่า ไม่รู้ว่าเขาไม่รู้จริงๆหรือว่าเขาออกมาแซะนะที่บอกว่า คือความเจริญที่ผมเห็นแบบมาหลายที่แล้วนะครับสำหรับเมืองหลวงของเราเนาะ ถามว่าประเทศเราเจริญไหมนะครับในมุมมองของเรา ถ้าไม่เทียบกับประเทศอื่นนะอันนี้คือเราไม่ต้องมาเทียบกับประเทศที่เขาเจริญแล้วนะครับบ้านเราก็จะเจริญในมุมมองของบ้านเรานะครับถ้าเราเอามาประเทศเรานะครับหรือว่านครหลวงเวียงจันทน์ประเทศเรามาเทียบกับประเทศไทยนะครับเราสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าประเทศไทยเขาเจริญแล้วนะครับบ้านเราก็ยังอยู่ในจุดของบ้านเราเนาะเราไม่ควรเอามาเทียบนะครับนะ นครหลวงเวียงจันทน์ก็นะครับ เป็นเมืองหลวงของเรานะครับก็เจริญนี่นะครับผมในมุมมองของคนเรานะคือถ้าเราเอานี่แหละครับผมเนาะเราไม่ควรเอามาเปรียบเทียบกันนะครับเรื่องของระหว่างประเทศเนาะคือถ้าเราเอาประเทศเรามาเทียบเราจะด้อยค่าทันทีนะครับเหมือนเราเอาลูกไก่ไปเทียบกับลูกหงส์นะครับเพราะว่ามันแตกต่างกันนะครับเราไม่ควรเทียบนะ คือถามว่าเจริญไหมนะครับประเทศไทย ผมกล้าพูดว่าแค่ โคราชนะครับหรือว่าขอนแก่นนี่ก็โอ้โหไปกว่าบ้านเราเยอะนะครับไปกว่านครหลวงเวียงจันทน์เยอะนะครับ คือไม่ได้บูลลี่อะไรมากมายนะครับผมในเวียงจันทน์นะครับที่เจริญก็มีนะครับถนนทางสวยๆก็มีนะครับแต่มันยังไม่ทั่วถึงนะครับ บางที่เวียงจันทน์ครับยังมีแบบเป็นดินที่แบบเป็นดินแดงเลยเนาะที่เราเห็นนะครับเห็นไหมช่วงไฟไหม้ที่ประเทศลาวตอนนั้นนะครับบ้านของนักธุรกิจนะครับที่โดนไฟไหม้นะครับทางยังเป็นขี้โคลนอยู่เลยนะครับ ความเจริญมันยังไม่ทั่วถึงเนาะบ้านเราเราก็ต้องเข้าใจนะครับเราก็ต้องยอมรับความจริงนะครับนะแต่เมืองไทยเขาโอ้โหทุกซอกทุกมุมนะครับขนาดทางไปนานะครับประเทศไทยยังเป็นคอนกรีตคิดดูนะครับว่า ประเทศไหนเจริญนะครับแต่คนไทยเขาไม่เคยโอ้อวดเนาะเขาไม่เคยแบบ จะมาโม้หรอกครับผมเพราะว่า ถามว่าเจริญแค่ไหนก็นะครับ เขารู้ดีแก่ใจนะครับ ว่าประเทศเขานะครับ ทุกวันนี้นะครับ ทุกอย่างก็นะครับ สะดวกสบาย การเดินทางนะครับ ก็แสนจะสะดวกสบายนะครับ เส้นทาง โอ้โห แต่ละที่เนาะ คือถนนหนทางนะครับ คือถนนหนทางครับพี่น้องครับ ทางด่วนนะครับ รถไฟนะครับ หรือว่าทางด่วนต่างๆ มอเตอร์เวย์ต่างๆ สร้างกันแบบนะครับ เหมือนเส้น บ้านผมเรียกเหมือนเส้นข้าวปุ้นนะครับ มันเยอะนะครับ ทางด่วนประเทศไทยนะครับ คุณมากรุงเทพคุณจะหลงนะ ขนาดผมแบบนั่งรถนะครับ นั่งแกร็บ นั่งแท็กซี่นะครับ ถนนหนทางประเทศไทยนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนบ้างครับ คือแบบนะครับ เชื่อมกันแบบสร้างกันได้ไงนะครับ บอกเลยว่านะครับ ความเจริญนะครับ ประเทศไทยนะครับ ก็ไม่เป็นน้อยนะครับ ก็ไม่เป็นสองรองใครนะ ถ้าใครมาเห็นแล้วก็นะครับ จะรู้เลยว่าเมืองไทยก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับ ในการสร้างสาตึกอาคารนะครับ ถนนหนทางนะครับผมนะ โอเคครับผมนะ ก็มานะครับ ตอบนะครับ คอมเมนต์คนลาวคนนี้เนาะ ที่เขาออกมาคอมเมนต์นะครับ หนุ่มบอมบ้านนานะครับ เขาออกมาเหมือนคอมเมนต์ในช่องของบ่าวบอมนั่นนะครับนะ บ่าวบอมก็ออกมาตอบพี่น้องครับ แต่เขาตอบนะครับ ไปดูในช่องเขาได้นะครับผมนะ ที่บ่าวบอมบ้านนาเขาตอบไปนะครับผมนะ ก็เป็นแรงงานเหมือนกันนะครับ เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะครับ ในการไปรีวิวนะครับ จุดต่างๆของประเทศไทยนะครับ อาจจะมีคนลาวที่ดูนะครับ แล้วก็มาขิงเนาะ มาขิงหนุ่มบอมบ้านนาเนี่ยนะครับ ก็เกิดเป็นการออกมาตอบโต้คอมเมนต์นะครับผมพี่น้องครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมพี่น้องครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ คือบ้านผมอยากดูว่านะครับ ประเทศไทยมีเซเว่น มีบิ๊กซีหรือยัง มีทางด่วนหรือยังนะครับ มีรถไฟฟ้าหรือยัง เขามีหมดแล้วนะครับผมนะ สิ่งที่คนลาวเรายังไม่มีนะครับ เขามีหมดแล้วนะครับผม นี่แหละครับ ฝากถึงคนลาวที่ออกมาคอมเมนต์นะครับ ควรตื่นนะครับพี่น้องครับ ควรออกจากโลกที่วงแคบได้แล้วนะครับ เหมือนกบในกะลานะครับ ที่ท่านเรวัต ที่ท่านได้พูดไว้เนาะ แบบ คือกบในกะลามันก็เหมือนแบบอยู่ในกะลานะครับ มันก็แบบคิดว่าตัวเองนี่ใหญ่นะครับ คิดว่าตัวเองนี่เจริญ คิดว่าตัวเองนี่แบบมีดีกว่าคนอื่นนะครับ ผม มีดีกว่าคนอื่นเนาะ แต่ว่าออกมาจากกะลาแล้วมาเห็นโลกภายนอก ว้าว นะครับ เขายังมีดีกว่าเราเยอะนะครับ แต่เขาไม่อวดนะครับผม นี่นะครับ ไม่แตกต่างนะครับ จากหนุ่มลาวที่คอมเมนต์นะครับ ว่าประเทศไทยนะครับ เจริญเท่าประเทศลาวไหมนะครับ มีเซเว่น มีบิ๊กซี มีทางด่วนหรือยังนะครับ มีรถไฟหรือยังนะครับ อยากให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับ พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ ที่เข้ามาติดตาม สวัสดีครับ